สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตที่ดินคลอง 14 กม.6 นะคะ ซึ่งเราจะแบ่งขายนะคะเป็นแปลงละ 1 ไร่นะคะ หรือแปลงละ 400 ตารางวานะคะ ตุ๊กยืนอยู่บริเวณโซนแปลง B1 และแปลง B2 นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รังวัดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะนี่เป็นบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ นี่ ก็จะเป็นร่องน้ำอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ หน้าแปลงนะคะก็จะกว้างประมาณ 17.56 นะคะ คูณ 91.12 นะคะ เห็นไหมคะ กึ่งกลางด้านในนั้นนะคะ ที่ปักไว้นะคะ ก็คือจะหันหลังชนกันกับแปลง A1 และ A2 นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่เราพาไปชมแล้วนะคะ ฝั่งที่ตุ๊กยืนอยู่นี้เป็นฝั่งโซน B1 และ B2 นะคะ ซึ่งจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ส่วน A1 A2 เขาหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ รอติดตามผังและราคาที่ชัดเจนเร็วๆนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ที่คลอง 14 กม.6 หนองเสือ ปทุมธานีค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ แล้วก็มีร่องน้ำเพื่อการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนนะคะ ข้างๆเราก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ แปลงติดกันนั้นนะคะ ถนนหน้าแปลงในโครงการนี้กว้าง 8 เมตรนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ